นั่งพักนั่งนั่งเหนื่อยก็มานั่งพักแถวนี้ได้ มีที่ให้พักนะ หลบร่มอ่ะนี่เราอยู่แล้วนี่ฮะโกดังพี่ญาคนรุมนะคลองสามมาดูว่าอัปเดตล่าสุดว่าเป็นไงมั่งไป ไปเลยครับไปเลยลุยไปเลยคนเฒ่าคนแก่ตั้งแต่ไหวก็มากัน ซื้อกินซื้อขายมากันหมดฮะ โอ้คน เนี่ยลูกค้าแย่งกัน รถเข็นเข็นไม่ถึงเชลฟ์เนี่ยลูกค้าแย่งกัน โอ้ฮะ ดูลูกค้าแย่งมันมันแจกฟรีเลย เอฟ ซี มาจากที่ไกลๆฮะเพื่อน
คือตอนนี้มาก็ต้องนั่งถ่ายรูปแล้วแหละเพราะพี่ญาไม่ไหว
ๆเมื่อ ร่างกายไม่ไหวฮะ
เราน่ะไม่สบายแต่เรารู้เลยว่าคนอยากเจอเราไง
ใช่
เราก็ต้องมานั่งเพื่อที่จะให้เขาเห็น
ให้เขาเจอให้เขาอืม
ใช่ ควรแม่ค้าคนไหนควรได้ขาย
นี่ครับ
เราไม่ได้อยากรวยเราไม่ได้อยากเห็น
เป็น
ผิดหวังวันเนี้ยคุณก็โกรธพี่ยาย
อ่ะ โทษ
คนนะถ้าเราทำดีไม่ว่าอยู่ที่ไหนเราก็ขายดี
ใช่
คนในของถูกเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มันขาดทุนนะมันไม่ขาดทุน
อือ กำไรน้อย
ใช่กำไรน้อยแต่ขายเยอะมันก็ได้เยอะท้อหรอกไม่ท้อหรอกแต่ว่าพี่ญาไม่สบาย
อือ อือ
ก็เลยดูแบบตาแดงเลย
ลอยๆหน่อย
อ่าแต่ว่าถามว่าท้อไหมไม่ท้อ
น้องเอ็มมาเป็นกำลังใจให้นะ
เออท้อไม่ท้อ เพราะพี่ญาน่ะเจอมาเยอะแล้วคนไม่ดีน่ะเจอมาเยอะแล้ว
<laughs> ใช่ไหม
แค่นี้มันจิ๊บจ้อยไปของผม
นะครับอ่ะเดี๋ยวให้น้อง
บางทีในความใจดีของเราติดเที่ยวแล้วนะแต่เขาก็ผิดหวังทุกครั้งแต่เขาก็ไม่เคยว่าเรานะ
นี่
ไม่ไม่มีอะไรค่ะแต่พี่เขาน่ารักเขากำลังขยายถ้า
อ่าอ่าสาวสาวสาว
ไม่ได้ท้อ
ไม่พัก
ไม่มีอะไรทำอะไรเราได้
คือ หยุดไม่ได้ไงเพราะว่า
เสียง เสียงคนที่ว่าเราอะทำอะไรเราไม่ได้หรอก
อือ
แต่เราไม่ค่อยสบายนะคือพี่ญาเจ็บคอแล้วก็เจ็บตา
อืม อืม
เพราะว่าขี้ฝุ่นมันอาจจะเยอะ
อ่า
เรารักเขา ถึงแม้ว่าเราไม่สบายเราก็ต้องมานั่งรอเขาเพื่อที่จะมาถ่ายรูปกับเรา
อืม
ใช่เขามาเพราะความรักเราก็ให้ความรักกลับไป
เมื่อกี้พี่ญาบอกผมว่าเขาไม่ไหวเขาจะนั่งเขาอยากอยากจะพัก อยากจะพักผ่อนหน่อยแต่นี้ว่า มีคนยืนรอให้เซ็นป้ายอยู่ข้างนอก
กำลังใจเยอะ
ใช่ครับแล้วก็มีคนอยากถ่ายรูปพี่ญาเยอะเราก็เลยรายงานไปแบบพี่ญาว่าพี่ญามีคนรอพี่ญาอยู่ข้าง
ขอบคุณค่ะ
เขาอยากได้กำลังใจไง
นอกนะ ใช่
เขาอยากได้กำลังใจจากพี่ญาเขาแค่นี้เองคนที่มาเนี่ยเขาอยากได้กำลังใจแค่นี้เอง
อืม อืมอืม นี่ฮะ คุณคุณยายตามมาหาพี่ญา
ขอบคุณ ยายคนพัทลุง
โอ้คนพัทลุงเหมือนกันเลย
ไปไปยืนร้านกาแฟบังหน้าร้านเขา จ้าก็ต้องมีบินแบตเหล็ก
นี่ครับ พี่ญาก็เซ็นเซ็นใบให้นะเอาไปติดหน้าร้าน
ถ้าไม่มี
ได้ขายดีๆ
พี่ใช่เคยขายอ่า คืออันนี้คือมันจำเป็นต้องเอาเพราะว่าเราขายเราทำน้ำพริกไงเราอยากได้หอมกระเทียมไงเขามาเสนออันนี้ก็คือ
อือฮึ อืม
มันได้อยู่
อือฮึ
ถามว่าพี่ญาดีไหมตอนนี้ไม่ค่อยสบาย
อ่าอาการ
มาตั้งอาทิตย์นึงแล้ว
อือฮึ
หนึ่ง หนึ่ง สอง โอเคครับ
เนี่ยลุยจนจนป่วยจนจนร่างกายล้าหมดแล้วครับเพื่อนๆ
เจ้าใหม่ก็มาแต่พี่ญาก็ไม่รับ ถ้าเป็นเจ้าใหม่พี่ญาก็ไม่รับ
แต่ไม่เป็นไรครับพี่ให้โอกาสคนอื่นเขาก็โอเค ลูกค้ามีสิทธิ์เลือก
เพราะว่าพี่ญาน่ะไม่ได้
เข้าใจ
ไม่ได้อยากให้แม่ค้าอยู่เยอะเพราะเขาจะอยู่กันไม่ได้
อือฮึ
ถ้าถ้าคนเห็นแก่ตัวเขาต้องรับหมดจะได้เก็บค่าที่ไงแต่พี่ญาไม่ได้รับทุกคนไงพี่ญาไม่ได้อยากรวย
ถ้าเยอะเกินไปไง ใช่ ใช่ อือฮึ อือฮึ
แต่ว่าอยากให้แม่ค้าอยู่ได้อยากให้ลูกค้ามาได้กินของอร่อยแค่นี้เอง เราคิดแค่นี้แต่ถ้าเรารับมาหมด แสนเจ้ามันจะอยู่ได้ไหมมันอยู่ไม่ได้ให้ทุกคนคิดถึงหลักความเป็นจริงก่อนที่จะพูดอะไรออกมา
สุดท้ายก็จะแยกอะไรไปหมดทุกคนถ้าเกิดทำอย่างนั้น
ขอบคุณครับ
เอฟ ซี มาจากที่ไกลๆฮะเพื่อน
คือตอนนี้มาก็ต้องนั่งถ่ายรูปไว้แหละเพราะพี่ญาไม่ไหว
ๆเมื่อ ร่างกายไม่ไหวฮะอืม นี่นั่งถ่ายอยู่ที่นี่ฮะหน้าร้านคาเฟ่พี่ยา
ถามว่าพี่ญาน่ะ
พี่ยาคาเฟ่
คือเราน่ะไม่สบายแต่เรารู้เลยว่าคนอยากเจอเราไง
ใช่
เราก็ต้องมานั่งเพื่อที่จะให้เขาเห็นว่าใช่
ให้เขาเจอให้เขาอืม
เขามาเพราะเขารักเรา
ขับมาไกลๆต่างๆจังหวัดมาเพื่อก็เพื่อมาเจอ
ใช่ ใช่
ก็มามาขอมานั่งมานั่งถ่ายแล้วกันจะได้ไม่ไม่ร่างกายไม่ล้าเกินไป อ่าเนี่ยอ่าอ่า
ไปให้คนอื่นถ่ายบ้าง
ข้างล่างข้างล่างไปละ นั่งข้างล่างใกล้ๆแล้วมุมนี้ก็ได้มุมนี้ก็ได้นะมาเสมอหน้าผมนะ
พี่ยาไม่ชิมแล้ว พี่ญางดชิม ไม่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 ได้ก็คือพี่ญาน่ะจะไม่รับของใครแล้วนะ
อือฮึ
ก็คืออยากให้ทุกคนน่ะ ไปปรับสูตรคิดกันเองนะ แล้วพี่ญาจะไม่เอาของใครมาชิมแล้วตรงเนี้ย
อือฮึ
อยากให้ทุกคนแบบไปสู้ด้วยตัวเองเราจะให้แต่อาชีพอย่างเดียวเหมือนเดิม
อืมสอนอาชีพเหมือนเดิม
เราจะสอนอาชีพเหมือนเดิมอาชีพไหนที่เราทำแล้วเรารวยเราก็จะสอนเหมือนเดิม
อือฮึ
แต่จะให้รับของคนอื่นมาชิมติเราไม่ทำแล้ว
อืม
นะ ขอให้ขอให้สู้ๆนะเราถ้าเรายืนด้วยตัวเองได้เราจะยืนด้วยตัวเองตลอดชีวิตแต่ถ้ายืนด้วยได้พี่ญาน่ะสักวันหนึ่งพี่ญาไม่อยู่เราก็อยู่ไม่ได้
คุณยายขายที่ไหนจ๊ะ ขาย
นะ
ราชบุรี
ส่งสีฟ้าเบเกอรี่อยู่กับปั้นคำหอม
เพราะว่า
อ๋อสีฟ้าไปเรียกกับบ้านคำหอมทำส่ง
แม่ค้าน่ะพี่ญาจะคัดเองพี่ญาจะเลือกมาเองว่าไหนควรอยู่ควรแม่ค้าคนไหนควรได้ขาย
นะครับ
เราไม่ได้อยากรวยเราไม่ได้อยากเก็บค่าที่
พี่ยาวไป <laughs>
เราไม่ได้อยากจัดตลาด นะ
อ่ะ
ถ้าพูดอย่างเงี้ยร้อยคนก็ต้องมานั่งพิจารณาร้อยคนพูดอย่างเงี้ยล้านคนก็ต้องมานั่งพิจารณาล้านคนถ้าคุณผิดหวังวันเนี้ยคุณก็โกรธพี่ญา
อ่ะ โทษเข้ามาใกล้ๆ
ต่อไปนี้จะไม่มีแล้ว ไม่มีชิมอาหาร แล้วก็ไม่มีที่จะมาให้ขายในในโรงงานแล้ว
จริงมัน
อือ
ต้องอยู่ข้างกันแล้ว
ต้องเท่ากันหมดแล้ว
อือ
อาหารที่พี่ญาจะเอามาขายในโรงงานพี่ญาต้องเป็นคนไปไปไปสรรหามาเอง
ไปเจอเองอืม
พี่ญาจะต้องไปไปเฟ้นมาเองจะไม่ต้องให้มาเสนอที่โรงงานแล้ว
อือ
เพื่อที่จะปกป้องตัวเราเองด้วยไง
อือใช่
ปกป้องคำติที่ว่าเขาพูดอะไรที่มันไม่จริงไง
เพราะเราไม่ได้ได้อะไรมีแต่เสียอย่างเดียวไง
เราไม่ได้ได้ผลประโยชน์กับเขาหรอก แต่คนที่อยากมาขายโรงงานเราเขารู้ไงว่าขายดี
อือ
เขารู้ว่าขายดีมาอยู่ตรงนี้แล้วแต่ถ้ามาล้านคนน่ะ มันจะดีล้านคนไหมมันไม่ได้ ให้อยากให้ยืนด้วยลำแข้งของตัวเองมากกว่า
อือ
คนนะถ้าเราทำดีไม่ว่าอยู่ที่ไหนเราก็ขายดี
อืมใช่
คนถ้าคิดดีอยู่ที่ไหนมันก็อยู่ได้
เหมือนพี่ยาเคยบอกว่าย้ายไปที่ไหนก็คนก็ต้องตามมาเพราะว่าของเราดีราคาถูก
ใช่เราไม่จำเป็นต้องมา ไม่จำเป็นต้องมาขายกับพี่ญาหรอก
อือที่ไหนก็ได้
ใช่
เน้นให้มันของดีราคาถูก
ใช่ ขอให้เน้นในของดีราคาถูก ในของถูกเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มันขาดทุนนะมันไม่ขาดทุน
อือ กำไรน้อย
ใช่กำไรน้อยแต่ขายเยอะ มันก็ได้เยอะ
อือ
อันนี้พี่ญาน่ะถามว่าท้อไหมไม่ท้อหรอก ไม่ท้อหรอก แต่ว่าพี่ญาไม่สบาย
อือ
ก็เลยดูแบบตาแดงอะไรเงี้ยอ่า
เลยลอยหน่อย
แต่ว่าถามว่าท้อไหมไม่ท้อ
เดี๋ยวน้องเอ็มมาเป็นกำลังใจให้นะ
เออท้อไม่ท้อ เพราะพี่ญาน่ะเจอมาเยอะแล้ว คนไม่ดีน่ะเจอมาเยอะแล้ว
<laughs> ใช่ไหม
แค่นี้มันจิ๊บจ้อยไป พี่ญาเจอมาเยอะแล้วคนไม่ดีอ่ะ
สอนพิซซ่าพิซซ่าต้องไปที่เอ่อเพจ
เพจ ลาติลาติฟะ
ลาติฟะพิซซ่าเพราะว่าตอนนี้คือคืองดสอนไปแล้วไง เพราะว่าจะจะจะมีต้องมีอย่างอื่นสลับเข้ามาสอน
ใช่เราต้องเปลี่ยนสอนอย่างอื่นบ้างนะตอนนี้เราขายกาแฟเราก็จะสอนขายกาแฟ
สลับกันด้วย เดี๋ยวรอชมคลิปครับว่าอยากอยากได้อาชีพอะไรก็ไปรอชมคลิป
ข้าวหมากก็คือไม่ได้ขาย
ก็คลิปต่างๆอยากจะได้อาชีพอะไรก็ไปดูในช่องพี่ยา
นะ อยากให้ทุกคนนะไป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 ยืนด้วยลำแข้งของตัวเองให้ได้
ก็จะมีคลิปไปเรื่อย พิซซ่าไปดูในช่องพี่ยาก็มี
นะ ตอนนี้อยากให้ทุกคนยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง
เขามีสอนอยู่แล้ว ใช่ครับ
เพราะว่าวันนั้นหนูเอามาฝากไว้ให้พี่ยาชิม
ไปช่องพี่ญาคนรุมไงเขาถ่ายลงไว้แล้วครับ
ก็คือถ้าผ่านก็คือได้เบอร์โทรไปแล้วนะ
ไป
ถ้าผ่านนะ
ถ้าถ่ายขอโทรตามกลับครับ
ได้
ถ้าไม่มีได้รับโทรแสดงว่าไม่ผ่าน
แต่ตอนนี้นะไม่ชิมแล้วค่ะ ไม่รับชิม
<laughs>
หาย
เหนื่อยก็ต้อง
ใจดี
เหนื่อยก็ต้องยิ้มนะ
พี่ญาใจดี
นะ ได้ได้นั่งเลยครับ
เออคุณคุณป้าเข้าเลยครับคุณป้าเข้าไปเลยครับเดี๋ยวให้น้อง
บางทีในความใจดีของเรามันฆ่าตัวเราเอง
ทางเราก็ดูได้ครับดูได้เหมือนกัน
นั่งข้างบนไหมจะได้สูงเลยนั่งนั่ง
ทางเราก็
เอาดมยา
นั่งต่ำเดี๋ยวลุกไม่ขึ้น
เขาก็ถ่ายคลิปไปเหมือนกัน
หอม มาซื้อของไปขายเหมือนเดิม
เนี่ยคนเนี้ยมาผิดหวังไม่รู้กี่ครั้ง แต่เขาก็ไม่เคยว่าพี่ญานะ
อือฮึ
เข้าใจเหตุผล
เนี่ย คนเนี้ยมาสิบเที่ยวแล้วนะ แต่เขาก็ผิดหวังทุกครั้ง แต่เขาก็ไม่เคยว่าเรานะ
นี่ฮะ
ไอดอลจะว่าได้ไงล่ะ
<laughs> นี่ฮะนะ เนี่ยโดนว่าสิบรอบเพราะ
ไม่ไม่มีอะไรค่ะแล้วพี่เขาน่ารักเขากำลังขยายถ้าลงตัวได้เดี๋ยวเขาก็ให้
อ่าอ่าแซวแซวแซว อ่าฮะ
เขามาสิบครั้ง
ขาย
อืม
เขาก็
เนี่ยเนี่ยไปไล่ดูเงี้ยครับเนี่ย
พี่ญาก็ไม่ได้รับเขานะ
อืม
ของไปไล่ไปไล่ดูเงี้ยครับก็จะเจอ
แต่เขาก็มา เขาก็ไม่เคยว่าเรานะ
ค่อย ค่อยค่อยๆนะจ๊ะค่อยๆเดินนะจ๊ะ
ไล่ดูไปเรื่อยครับช่องทางเราครับ
ค่อยๆจ้ะ
สู้ๆนะพี่ญาไปแล้ว มาซื้อของ
นะครับ
แต่พี่ญาจะให้ริมริมสักบูธหนึ่งตั้งยาดมเดี๋ยวค่อยว่ากันให้พี่ญาอารมณ์ดีก่อน
<laughs> โอเค
แต่ว่าเราน่ะตอนนี้คือพื้นที่จอดรถเราก็ไม่พอไงถ้าให้แม่ค้ามาอยู่เต็มแล้วคนที่มาหาเราเขาจะจอดรถตรงไหน
เข้าใจมันจำกัด เออใช่ใช่มันพอก็ได้เนี่ย
พี่ยาซื้อเพิ่มอีกร้อยไร่
อืม
ซื้อแล้ว
ใช่ซื้ออีกเลย
ซื้อ ซื้อข้างๆกี่ไร่รับไปกี่ไร่พี่ยา
แปลกนะคนยิ่งลาม่าพี่ญายิ่งรวยอ่ะคือแปลกอ่ะ เป็นอะไรวะ
มัน
รวยให้เข็ด
เรา
เจ้าที่ที่นี่ดีเจ้าพี่ยาบอกไม่เหรอเคยบอกผมจำได้
สร้างความ
รวยให้เข็ด
ใช่เราต้องเข้มแข็ง
อ่าฮะ
สร้างความอดทน
ไอ้ไอ้ไอ้ที่พี่ญาเป็นแบบนี้ไม่ได้ไม่ได้ว่าท้อนะแต่พี่ญาไม่สบาย
อ่าฮะ
ไม่ได้ท้อ
ไม่ได้พัก
ไม่มีอะไรทำอะไรเราได้
คือ หยุดไม่ได้ไงเพราะว่า
เสียง เสียงคนที่ว่าเราอะทำอะไรเราไม่ได้หรอก
อือฮึ
แต่เราไม่ค่อยสบายนะคือพี่ญาเจ็บคอแล้วก็เจ็บตา
อืม อืม
เพราะว่าขี้ฝุ่นมันอาจจะเยอะ
อ่า
ถามว่าไม่ท้อไม่สบายก็ต้องมานั่งรอก็ต้องมานั่งรอคนที่มาหาพี่ญาเพื่อที่จะถ่ายรูปกับเรา
อืม
คนอยากมาให้พี่ญาเซ็นป้ายอยากมาให้พี่ญาถ่ายมาถ่ายรูปพี่ญา
ใช่ เรารักเขา เรารักเขา ถึงแม้ว่าเราไม่สบายเราก็ต้องมานั่งรอเขาเพื่อที่จะมาถ่ายรูปกับเรา
อืม
ใครมาเขาก็อยากเจอ
ใช่เขามาเพราะความรักเราก็ให้ความรักกลับไป
เมื่อกี้พี่ญาบอกผมว่าเขาไม่ไหวเขาจะนั่งเขาจะอยากจะพัก อยากจะ พักผ่อนหน่อยแต่นี้ว่า มีคนยืนรอให้เซ็นป้ายอยู่ข้างนอก
กำลังใจเยอะ
ใช่ครับแล้วก็มีคนอยากถ่ายรูปพี่ญาเยอะเราก็เลยรายงานไปแบบพี่ญาว่าพี่ญามีคนรอพี่ญาอยู่ข้าง
ขอบคุณ
เขาอยากได้กำลังใจไง
นอกนะใช่
เขาอยากได้กำลังใจจากพี่ญาเขาแค่นี้เองคนที่มาเนี่ยเขาอยากได้กำลังใจแค่นี้เอง
อืม อืมอืม
คือบางคนมาเดินทางมาไกลต้องการเจอสักครั้งครับ
ใช่
อืม
พี่ยาคะแม่หนูอยากถ่ายรูปด้วยได้ไหมอะคะ
ให้ดูไตปลาดิ ไตปลาถุงเบ้อเร่อเลยสามสิบบาทขายได้
ได้ งดก็คือสินค้าสด สินค้าอะไรเงี้ยแต่พี่ญาจะไม่ติ ไม่ติ
จริงๆรีวิวให้ก็ได้ประโยชน์เยอะแล้วนะครับ
รีวิวให้พี่ญาก็
นั่นนั่นคือได้ประโยชน์เยอะ
ให้ไปรีวิวแล้วก็ให้ฝากร้านคนไหนที่ผ่าน
กับกับคนที่ที่ อืมนั่นน่ะอย่างนั้นแหละอ่า
แต่ถ้าคนไหนไม่ผ่านพี่ญาก็จะไม่รีวิวให้
อืม เนี่ย เอฟ ซี ให้กำลังใจพี่ญานะ มีดราม่าช่วงนี้ดราม่าดราม่ามาเยอะพี่ญาก็ไม่ค่อยสบายด้วยฮะ เอฟ ซี มา เอฟ ซี มาให้กำลังใจขอถ่ายรูปกัน พี่ญาก็ยิ้มสู้เหมือนกัน เหนื่อยแต่ก็สู้ป่วยแต่ก็สู้นะ
ขึ้นขึ้นไปดูก่อนครับเพราะว่าเขาเก็บข้างในแล้วบางทีพี่ยา
ไหนละกล้องไหนละกล้อง กล้องอยู่ไหน
เอ่อพี่ครับมันมีน้ำพริกพี่ยา
อ๋อถ่าย
อันนี้ไปโปร เอาไปโปรโมทโคราชหน่อยค่ะ
เอาหนูนั่งตรงนี้ก็ได้มา
เอาสุทัศน์มา
พี่กดติดตามไหมครับ
โจโจคุยกับคนนี้หน่อย
เอาไปโคราชไปนั่งนั่งโปรโมทโคราชหน่อยค่ะ
โปรโมทโคราช
โอเค เรียบร้อยค่ะ
เอฟ ซี ก็มาตลอดนะ มาให้กำลังใจมาขอถ่ายรูปด้วยอะไรเงี้ยเหนื่อยก็ต้องออกมา เนี่ย เอฟ ซี มาแล้วนี่ เอฟ ซี รุ่นนี้ มีทุกรุ่น
เอฟ ซี รุ่นจิ๋ว
เอฟ ซี รุ่นจิ๋วเอ้ย
โอ้ดูดิ ดูดิ
เอฟ ซี รุ่นจิ๋ว เอฟ ซี รุ่นจิ๋ว
อันนี้ของใคร ป้ามีมีกล้องไหม
มีทุกรุ่น